ช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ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 ใครก็ได้ช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เสียงเด็กที่ไหนวะ
นะครับช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยครับ
เอ้า มีเด็กอยู่ในรถนี่ หนู หนูใจเย็นก่อนนะ เดี๋ยวน้าช่วย หนู ประตูมันล็อก หนูต้องเปิดล็อกจากด้านในนะ ไม่อย่างนั้นน้าเปิดไม่ได้
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ย หนู เฮ้ย ทำไงดีวะ ฮัลโหลคุณจู คุณรีบเอาไม้หรือว่าค้อนให้ผมทีนะ เดี๋ยวผมแชร์ location ให้คุณ รีบมาเลยนะ เฮ้ย ซวยแล้วว่ะ เด็กสลบไปละ หนู หนูตื่นก่อนหนู หนู เฮ้ย
บอสคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นคะนี่ค่ะ
มีเด็กสลบอยู่ในรถ ผมต้องทุบกระจก
อ๋อเดี๋ยวค่ะ แต่ว่ารถนี้มันไม่ใช่ของเรานะคะ
คุณจู ชีวิตเด็กสำคัญกว่านะ ยังไงผมก็ต้องทุบ
หยุดนะ นี่พวกแกสองคนจะทำอะไรอะฮะ
นี่รถคุณใช่ไหม
ก็ใช่นะสิถ้าไม่ใช่เนี่ยฉันจะห้ามทำไมเล่า
คุณรีบเปิดรถคุณเดี๋ยวนี้เลยนะ ตอนนี้มีเด็กสลบอยู่ในรถ
นี่ลูกของฉันเนี่ยเขาแค่หลับเฉยๆไม่ได้สลบซะหน่อย นี่หรือว่าพวกแกสองคนจะเป็นขโมยเป็นขโมยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคุณ
นี่คุณเสียสติไปแล้วหรือไงจะมาทุบรถคนอื่นเขาแบบนี้เนี่ยฮะ
คุณ คุณช่วยใจเย็นๆแล้วรีบเปิดรถคุณก่อน
เอ้า แล้ว กุญแจฉันอยู่ไหนเนี่ย
คุณ ถ้าคุณช้ากว่านี้ เด็กจะขาดอากาศหายใจนะ คุณรีบเปิดรถคุณเลย
ฮัลโหลค่ะคุณ คุณช่วยเอากุญแจสำรองเนี่ยมาให้ฉันทีนะคะ อ๋อ ได้ค่ะ ฉันไม่รีบ นี่ เดี๋ยวสามีของฉันเนี่ยจะเอากุญแจสำรองมาให้อีกยี่สิบนาที เดี๋ยวได้รู้กัน
ยี่สิบนาที ถอยไป ชีวิตลูกคุณอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยเอง ค่าเสียหายเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบให้ โอ้
ไทเกอร์ลูก โถลูกแม่ อย่าเป็นอะไรนะ
ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ หมออยากให้คนไข้นอนพักดูอาการ สองถึงสาม ชั่วโมง หากไม่มีอาการแทรกซ้อนก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ นี่ยังดีนะครับ ที่ยังสามารถนำส่งโรงพยาบาลได้ทัน หลายๆคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยเด็กไว้ในรถแล้วแง้มกระจกไว้ก็จะไม่เป็นอะไร เพราะว่ายังมีอากาศถ่ายเท แต่จริงๆแล้วความร้อนภายในรถจะสูงขึ้น และทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นตาม จนทำให้เกิดภาวะฮีทสโตรก แล้วก็เกิดภาวะเลือดเป็นกรดได้นะครับ ทำให้หยุดหายใจ อวัยวะทุกอย่างหยุดทำงาน หากเจอเด็กเร็ว เด็กจะอยู่ในสภาพตัวแดง แต่ถ้าหากพบเจอเด็กช้า เด็กจะอยู่ในสภาพตัวซีด และเสียชีวิตได้นะครับ คุณแม่ควรระมัดระวังกว่านี้นะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวก่อนนะครับ
คุณ ถือว่าครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีนะ เอาไว้เตือนใจตัวเอง ว่าคุณเนี่ย ไม่ควรปล่อยลูกตัวเองไว้ในรถอยู่คนเดียวแบบนี้ ผมว่าคุณควรใช้ชีวิตให้ระมัดระวังกว่านี้นะครับ ให้มีสติมากกว่านี้ เพื่อที่เหตุการณ์แบบนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นกับคนที่คุณรัก เช่น ลูกคุณเอง
ขอบคุณค่ะ
ผมขอตัวก่อนนะ
ไทเกอร์ แม่ขอโทษนะลูก